สวัสดีค่ะ Krupitik มาแล้วค่ะ
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
สั่งจิตให้รวย ครูสิตาช่วยได้ค่ะ วันที่ห้า
เพียงแค่เธอยิ้มมา
คุณครูปุ๊กกี้สวัสดีค่ะ
ใจมันสั่นยังไงไม่รู้ ทุกอย่างกลายเป็นสีชมพู
ทุกอย่างกลายเป็น
ทันใด เธอโอ้เธอ
เธอรู้ไหมใจฉันไว้วัน
ไว้วัน เวลาที่ได้ใกล้กันหัวใจฉันแทบจะวาย ตอนที่เธอสบตา ฉันก็แทบจะบ้าตาย รู้ไหมฉันจะละลายแล้ว ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้ จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้ จะเอาคนนี้ Ooh, baby ก็ชอบที่เป็นแบบเธอ
สวัสดีค่ะ คุณพี่เพชร ชอบแบบนี้ค่ะ
ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน ก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใคร เป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ
สวัสดีค่ะ
คนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ เพราะชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้
แบบ
ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้ จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้ จะเอาคนนี้ Ooh, baby ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ โอ้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ ก็รักที่เป็นแบบเธอ
ขอแชร์แป๊บนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดึกแต่ก็มานะคะ เพราะวันนี้ อ่า รู้ว่าเมื่อวานก็ไม่ได้มาค่ะ วันนี้ก็เลยอยากมา เดี๋ยวนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ เราเริ่มกันเลย <laughs> พี่เพชร ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือว่าวันนี้ ก็คือเรามาแบ่งปันเนาะ ทำการบ้านส่งการบ้านให้กับแม่ครูสิตาค่ะ สั่งจิตให้รวยครูสิตาช่วยได้ ก็คือ ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่คุณจะเรียนวันนี้วันที่แปดใช่ไหมคะ ก่อนที่คุณจะเรียนนะคะ คุณก็ต้องอนุญาตตัวเองก่อน คำว่าอนุญาตให้ตัวเองนี่ก็คือว่า เราต้องอนุญาตให้ตัวเองตื่นรู้ทุกอนุเซลล์แล้วก็ตื่นรู้ทุกๆการแบ่งปันของแม่ที่สอนมานะคะ วันนี้ครูพิติ๊กก็ มาแบ่งปันอีกทีนะคะ แบ่งปันในสิ่งที่รู้แล้วก็ลงมือปฏิบัติ แล้วก็มีผลลัพธ์ วันนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ครูพิติ๊กฉลองบ่อยมาก ก็ถามครูพิเพชรก็ได้ค่ะ ทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เราปิ๊งแวบเข้ามาในสมองนะคะ มันไม่มีความผิดหวังอยู่ในสมอง มันมีแต่ภาพความ เป็นจริงที่เป็นไปได้ ความเป็นไปได้ที่ครูพิติ๊กอ่ะบรรจงสร้าง ความคิดแล้วก็บรรจงสร้างสิ่งที่เป็นไปได้นะคะ ในชีวิตของเราอ่ะ ถ้าเราจงใจสร้างชีวิตที่เหลืออยู่ตัดอดีตออกไปค่ะ อดีตมันเป็นแค่ ความทรงจำที่เราอะค่ะ เอาเก็บมาขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณอดีตที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ แบบในทุกวันนี้ค่ะ <laughs> วันนี้กล้องอยู่ไกลแต่ว่าไม่เห็นนะคะ ไม่เห็นคอมเมนต์ก็คืออ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือว่าอดีตมันเป็นสิ่งที่เราอะ สมควรที่จะลืม ถ้าเป็นอดีตที่ดีๆเราก็จำไว้ แต่ถ้าอดีตที่ไม่ดี มันเหมือนดาบสองคม มันเหมือนคมมีด ถ้าเราเจ็บปวดกับมันอยู่ เท่ากับเราสวดมนต์อ้อนวอนให้อดีตนะคะ มันมาตอกย้ำความผิดพลาดของเรา ทุกคนเกิดมามันต้อง มัน มันมีความผิดพลาด แต่เราไม่สามารถที่จะกลับไป แก้ไขอดีตได้ เรามีแต่อนาคตใช่ไหมคะอนาคตที่เราจะจงใจสร้างก็คือมันอยู่ที่ความคิดของเราอะค่ะเปลี่ยนความคิดค่ะเปลี่ยนความรู้สึกค่ะเปลี่ยนอารมณ์ค่ะไม่ว่าคุณอยากได้อะไรนะคะ คุณคิดไปก่อนเลยคุณสั่งค่ะคุณสั่งจักรวาลค่ะคุณเขียนใบสั่งค่ะเหมือนที่แม่บอกมานะคะแล้วคุณอยากทำการค้าคุณคิดไปเลยว่าการค้าของคุณมีอะไรบ้างแล้วมี มีทีมงานกี่คนคุณใส่ชุดสีอะไรในความสำเร็จของตัวเองใช่ไหมคะคุณพี่เพชรแล้วก็มองเห็น ภาพที่คุณอะสมมุติคุณมาทางออนไลน์คุณคิดภาพไปเลยว่าคุณส่งของวันละกี่คอนเทนเนอร์ วันละกี่ล้านกล่องคุณคิดใหญ่ไปเลยค่ะคุณไม่ใช่แบบว่าอ่าในเมื่อเราจะคิดทั้งทีเราสั่งจักรวาลทั้งทีหนึ่งร้อยกับหนึ่งล้าน ราคาเท่ากันคุณต้องคิดหนึ่งล้านขึ้นไปเลยค่ะ คุณคิดใหญ่ไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะมีผลลัพธ์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ต้องพอใจในสิ่งนี้แล้วคุณก็บอกว่าได้อีกคุณต้องใช้กฎของการเพิ่มพูนแล้วกฎของการปล่อยวางค่ะการปล่อยวางก็คือคุณนั่งสมาธิเมื่อไหร่ที่คุณคิดลบหนึ่งนาทีมันเท่ากับจักรวาลจะเอาความคิดลบมาให้คุณอีก โอ้โห สองพัน ชั่วโมงหรือสอง สองหมื่นชั่วโมงอ่ะมันน่ากลัวมาก การที่เราจะคิดลบนะคะฉะนั้นเราคิดลบมา มาทั้งชีวิตอ่ะ มันต้องคิดบวกได้ไหมคะขอให้คุณคิดบวกต่อไปใช่ไหมคะคิดในสิ่งที่ คุณคิดถึงแต่ความสำเร็จของตัวคุณเองนะคะ คุณต้องมีความคิดสร้างสรรค์อะในเมื่อสมองที่ผ่านมาเนี่ยมันคอยแต่จะคิดเรื่องลบนะคะคุณพิติ๊กก็เหมือนกัน ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่คิดบวกนะคะแต่พอเราอยู่ในสนามแม่เหล็กยิ่งนับวันเราก็ยิ่งรู้ ว่าเราอ่ะจะต้องต้องทำแบบไหนถึงจะ ทำให้ตัวเองมีความสุขอยู่อย่างมีความสุขหมั่นฉลองแล้วก็ถ้าเราทำตามแม่ครูสีตาหนึ่งถ้าคุณคิดจะเป็นคนออนไลน์คุณต้องซื้อกล่องมาแพ็คค่ะคุณอยากได้ลูกค้าประเทศไหนคุณพิมพ์ตรงนั้นเลยหน้ากล่องเลย แล้วคุณก็ส่งของค่ะเอาเป็นจริงเป็นจังเลยคุณต้องหมั่น ส่ง เอส เอ็ม เอส การเงินให้กับตัวเองค่ะสั่งจักรวาลค่ะว่าฉันชอบแบบนี้อะไรที่คุณชอบคุณดีดมือเลยฉันชอบ ฉันเอาฉันซื้อมีความสุขก่อนเลยค่ะทุกอย่างที่คุณมีความสุขแล้วคุณฉลองก่อนคุณฉลองล่วงหน้าคุณขอบคุณไปก่อนเลยเหมือนกับว่าคุณได้รับมาแล้ว อะไรที่คุณคิดแล้วคุณคิดว่าคุณได้รับมาแล้วแล้วคุณรู้สึกไปเลยว่าคุณได้มันมาแล้วเมื่อนั้นคุณก็จะได้แต่ถ้าคุณค้านกับตัวเองคุณมีเหตุผลเยอะในสมองฝั่งซ้ายเพ้อเจ้อบ้าบออะว่าไปนั่นแหละมันไม่ใช่มันมันมันไม่ใช่ทางลัดของคนสำเร็จมันไม่ใช่ทางลัดมันไม่ใช่การตลาดเหนือมนุษย์ในเมื่อเราอยู่ อยู่ใน อ่าสนามแม่เหล็กของครูสิตาเราต้องรู้ว่าเราเป็นสายเสกฉะนั้น คุณจะต้องเชื่อไปเลยคุณตามคุณสำเร็จคุณสำเร็จแน่นอนแต่ถ้าคุณยังไม่เชื่อคุณยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคุณก็อยู่ที่เดิมแต่ Krupitik อยู่ไม่ได้แล้ว ไฟลนตูด <laughs> ค่ะพูดตรงๆเลยถ้าชีวิตที่เหลืออยู่สำเร็จไม่ได้ก็อย่ามีชีวิตมันเลยในเมื่อเรามีทั้งติ๊กเล็กค่ะเรามียักษ์ติ๊กกี้ที่คอยช่วยเหลือเราเราต้องมีค่ะสัญลักษณ์กำกับจิตนะคะเมื่อไหร่ที่คุณเห็นอะไรคนสำเร็จเขาทำอะไรนะคะคุณล็อกความสำเร็จไว้เลยคุณล็อกจิตคุณกับสิ่งนั้นเลยคุณ ส่งรหัสล็อกตรงนั้นไว้เลยค่ะคุณส่งรหัสจักรวาลไปเมื่อไหร่ ครูอ้อยสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาดึกเมื่อวานก็ไม่ได้มาค่ะก็คือวันนี้มาส่งการบ้านแม่ครูสีตานะคะเราก็ต้องเชื่อวันนี้อ่ะพรุ่งนี้ Krupitik ก็มีเรื่องที่จะต้องไปพรุ่งนี้มีนัดด้วยค่ะมีนัดกับครูพี่เพชรอะไรหลายคนก็คือว่าเรามาร่วมทีมเศรษฐีอยู่แล้วค่ะก็คือว่าในสมอง Krupitik ตอนนี้มีแต่เบิกบานเต้นเต้นเต้น แม่สิตาบอกให้ทำแบบไหน Krupitik ทำแบบนั้นเลยค่ะก็คือผลลัพธ์มันก็เกิดจริงๆอ่ะวันนี้เงินเข้าทั้งวันก็มาจากไหนไม่สงสัยค่ะก็คือไม่สงสัยทางมาทางไปถ้าเรามาทางนี้แล้วเราไม่สงสัยเราไม่ต้องสงสัยเลยทางมาทางไปเงินมาแน่นอนค่ะอันเนี้ยขนาดวันนี้แบบไม่มานะคะก็คือลูกทีมนะคะก็สั่งสร้อยเพชรค่ะ ครูพี่เพชรก็สั่งออเดอร์ค่ะออเดอร์มารัวๆทุกคนล้วนแล้วแต่แบบคือสินค้าเขาดีอยู่แล้วอะพอเรารีวิวตัวเองแค่นั้นอะมันก็ออเดอร์มารัวๆแล้วก็ Krupitik ก็มีคนขายของให้เยอะเยอะมากค่ะเราสั่งเราเสกเรา เรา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 จงใจสร้างชีวิตของเราให้เป็นแบบนั้นนะคะตื่นขึ้นมาเราก็โปรแกรมตัวเอง ทุกๆวันต้องโปรแกรมตัวเองไม่ใช่คุณสำเร็จแล้วคุณไม่ต้องโปรแกรม ผู้สำเร็จเขาบอกต้องโปรแกรม Krupitik ก็โปรแกรมทุกวันส่ง เอส เอ็ม เอส ให้ตัวเองค่ะแพ็คของค่ะอะไรที่ผู้สำเร็จเขาทำ Krupitik ตอนนี้ แทบแทบอ่าพูดจริงๆนะคะตื่นเต้นขนลุกเวลาเวลาเรียนนะคะแล้วเวลาเราเอาจริงอะในเมื่อ เราคิดว่าเราจะ ไม่ไปไหนแล้วเรา คือ คือเราจงใจสร้างชีวิตที่เหลืออยู่เราต้องการมีผลลัพธ์เราต้องการ มีพาสซีฟคือแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดตอนนี้เราตัดหมดก็คือว่าเราเป็นผู้ให้ Krupitik ออกมาก็คือว่าต้องการให้ให้ในสิ่งที่บางคนเขายังไม่รู้บางคนเขาอาจจะพลาดจากแม่ครูสีตาไป Krupitik ก็มาตอกย้ำให้อีกทีนึงค่ะสิ่งที่คุณมี อ่ะวันนี้เพิ่งรู้ Krupitik ก็ยังไม่มีนะคะหนึ่งลูกโลกค่ะจะต้องไป จะต้องไปหาซื้อลูกโลกมาค่ะแล้วก็ต้องอ่าเครื่องปริ้นปกติมันก็คือเราไม่ต้องก็ได้เราสั่งแต่ทีนี้เราไปซื้อเครื่องมาเลยดีกว่าเครื่องปริ้นพิมพ์เองเลยค่ะพิมพ์พิมพ์เองเลยให้จักรวาลทำงานให้ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสั่งจักรวาลแล้วคุณ จงวางใจ แช่ไอแช่แป้งนอนมาว่ามันได้แน่นอนเมื่อไหร่ที่คุณคิดแบบนี้คุณจะสบายใจมากเลยแล้วคุณจะจงใจสร้างสรรค์สิ่งที่คุณอะ สิ่งที่คุณต้องการทำอะค่ะคุณลงมือทำทันทีทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วพอคุณทำแล้วคุณก็คิดไปเลยว่าสิ่งที่คุณทำอะมันสำเร็จแน่นอนค่ะเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อตัวคุณเองให้มากพอเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อตัวคุณนะคะว่าตัวคุณทำได้นะคะคุณจะทำด้วยความสุขแล้วคุณจะมีพลังคุณจงสร้างพลังของตัวเองนะคะคนสำเร็จเขาจะไม่อ่อนด้อยเขาจะไม่เสียงเสียงแบบหมดพลังอ่ะเขาจะเสียง high energy ก็คือพูดอะไรก็ตื่นเต้นฮะเขาทำได้จริงๆเหรออย่างวันเนี้ยคือครูพิติ๊กก็ไป search ใน YouTube นะคะอายุน้อยร้อยล้านนะคะว่าเขาทำยังไงอะค่ะ เจาะเจาะคนสำเร็จว่าเขาทำยังไงครูพิติ๊กก็ตื่นเต้นนะแล้วก็เกิดไอเดียในหัวนะแล้วก็เล่าไอเดียของตัวเองอะให้ครูพี่เพชรฟังคือมันแบบมันเจิดมากมันเหมือนจริงอะคือเรา เราอะครูพิติ๊กเนี่ย อ่า ความคิดแล้วก็ความรู้สึกครูพิติ๊กอะค่ะ ไปอยู่ความสำเร็จตรงนั้นเรียบร้อยแล้วแล้วก็กลับมาอดีตค่ะกลับมาทำเพื่อให้เป้าหมายแล้วก็เป้าหมายที่ครูพิติ๊กวางไว้กับครูพี่เพชรเนี่ยถึงเป้าหมายแน่นอน ไม่ คือไม่แปรผันแล้วก็จงใจทำมันให้สำเร็จเพราะว่าเราสำเร็จทางใจกันอยู่แล้วค่ะใจเราไปถึงแล้วเหลือแต่การลงมือทำแล้วก็ สร้าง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 ความสำเร็จไปเรื่อยๆเพื่อไปถึงจุดนั้นพลังครูพิติ๊กเยอะมากไม่อ่อนด้อยค่ะครูพิติ๊กพร้อมที่จะแบ่งปันความรู้สึกนี้นะคะความรู้สึกที่มีพลังนะวันนี้ยิ่งเต้นเงินยิ่งเข้ายิ่งเต้นเงินยิ่งเข้าแล้วก็ได้รับข่าวดีทุกๆชั่วโมงใช่ไหมคะครูพี่เพชรมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบเรารับข่าวดีแล้วเวลาเราเข้าเรียนกับแม่ครูสิตาเราก็มีพลังเราตื่นรู้อะค่ะ เราไปแกะรอยนะคะเราได้คีย์ทุกคีย์เราเราเราพิมพ์ตอบโต้แล้วเราก็ได้คีย์มันมันขนลุกขนพองอะแล้วก็เราก็ใส่ความรู้สึกอะค่ะเราก็ใส่พลังในการที่เราลงมือทำนะคะ มันไม่น่าเชื่อนะคะคือครูติ๊กมีแบบคือคือก็มีคนที่ไม่รู้จักมาทักหาเยอะมากแล้วก็มีบรรดาแม่ๆที่เขาอยากเรียน TikTok เขาก็ ฟังครูพิติ๊กว่าเออสอน TikTok เขาก็ติดต่อมาค่ะครูพิติ๊กก็ดีใจมากเลยนะคะที่ คือคือเขาไว้วางใจอะแล้วเราก็ให้ให้จนหมดแม็กแม่ทำอย่างนี้นะคุณพี่ทำอย่างนี้คือเราก็ไม่ใช่เด็กๆนะคะคุณลูก <laughs> ถ้าเกิดลูกๆฟังนะคะคุณแม่ติ๊กก็พร้อมที่จะจะให้ให้คำแนะนำแล้วให้ความรู้นะคะ อ่าชื่ออะไรนะคะนานูเหรอคะค่ะเดี๋ยวนะคะ อ๋อ ค่ะนานารู โอเคค่ะสวัสดีค่ะก็คือว่าถ้าเราเป็นผู้ให้เราจิตใจเราจะเบิกบานมาก ถ้าเราตัดความคิดลบออกไป มันมีความสุขมากเจอเรื่องลบเราตัดออก เวลาใครพูดเรื่องลบเราฟังแต่เราไม่รับค่ะเราคิดแต่ว่าอ่าครูพิติ๊กจะคิดบอกว่าเงินร้อยล้านพันล้านหาง่ายนิดเดียวร้อยล้านหาง่ายนิดเดียวก็ในเมื่อเราความรู้สึกเราทะลุไปถึงความสำเร็จแล้วอ่ะมันเรื่องอะไรมันก็คืออุปสรรคขวากหนามเนี่ยที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยในเมื่อใจเราไปถึงความสำเร็จแล้วมันไม่มีความหมายเลยค่ะมันมีแต่ความสุขอย่างเดียวในเมื่อเราคิดไปถึงจุดนั้นแล้วมันช่างมีความสุขเหลือเกินคือไอเดียในหัวเนี่ยมันจะ เกิดขึ้นเรื่อยๆเลยขอบคุณสมองตัวเองค่ะที่มีไอเดียแล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกๆทุกทุกๆคนที่เขาอะฟังแล้วเขาก็มีไอเดียตามเราแล้วก็เขาก็เชื่อในในในความรู้สึกของเราค่ะในเมื่อทุกอย่างมันรวมพลังกันค่ะไม่ว่าครูพิติ๊กจะทำอะไรแล้วก็มีคนอื่นสนับสนุนค่ะนั่นเป็นเพราะว่าเราสั่งเราเสก เราสั่งจิตเราเข้าไปนั่งในใจเขาได้มันเป็นความภูมิใจไหมคะเออค่ะคุณต้องฝึกค่ะทุกอย่างต้องฝึกฝนค่ะเราจิตเราต้อง ต้องต้องต้องนิ่งใจต้องนิ่งค่ะใช่ไหมคะครูพี่เพชรคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่ความรู้สึกความรู้สึกของเรามันมันไปถึงอ่ะมันไปถึงอ่ะครูพิติ๊กก็เรียนเรียนนะคะปกติที่ผ่านมานี่ก็ยังผีเข้าผีออกอยู่ยอมรับเลยค่ะวันนี้ผีเอ่อวันนี้วันนี้วันนี้พุ่งดีดีค่ะสดชื่นนะคะแต่ปฏิญาณกับครูพี่เพชรเลยว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ยนะเรื่องลบไม่มีค่ะคือไอ้ที่ผ่านมายกเลิกไปก่อนค่ะขอไปจุดธูปขอยกเลิกไปก่อนแล้วก็เริ่มใหม่กันค่ะตั้งแต่วันที่หนึ่งวันนี้วันที่สามแล้วครูติ๊กมีความสุขมาก อะไรก็ทำให้ครูติ๊กคิดลบไม่ได้ละ แล้วก็คนไหนที่ไม่ชอบนะคะครูติ๊กก็จะไปยินดีกับเขาค่ะโอ้โหคนนี้เขาสุดยอดนะเขาเลยเมื่อก่อนยังคิดอยู่เฮ้ยเนี่ยหน้าตาไม่สวยเลยทำไมมันเก่งกว่าเราวะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วค่ะโหสุดยอดมากเลยพอฟังแม่สุตาแม่แม่สิตาเราก็กลับมาประยุกต์ประยุกต์ใช้กับเรานะคะเราสวมกันเป็นแม่ครูสิตาทุกอย่างเลยค่ะทั้งการพูดทั้งท่าทางถึงจะไม่ เต็มร้อยนะคะแต่ว่าการฝึกฝนของเราคิดว่าอนาคตเราต้องเป็นแม่ครูสิตาสองคุณต้องคิดแบบนี้ค่ะครูติ๊กคิดแบบนี้อยู่แล้วสวมกันเป็นค่ะคนไหนสำเร็จสวมกันเป็นสวมกันเป็นคนเดียวเลยค่ะแม่คุยอะไรติ๊กเก็บเอามาเก็บเอามาแล้วก็เก็บเอามาแบ่งปันค่ะเราเราเราคิดว่าอะไรเราก็ทำได้อะ ถ้าเราคิดว่าเราทำได้นะมันไม่มีอุปสรรคอะไรในในเมื่อเราเราเรามีคนที่สนับสนุนเราคนที่รักเราอะค่ะเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเราอะค่ะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะ คนที่มาหาเราเราจะไม่ให้ใครผิดหวัง พร้อมที่จะให้พร้อมที่จะสอนพร้อมที่จะแนะนำ ทุกวันนี้ครูติ๊ก อ่าเรียนรู้กับผู้สำเร็จเนี่ยแทบ คือพูดจริงๆนะคือมันได้อารมณ์นั้นเลยอารมณ์ตื่นเต้นอะนอนไม่หลับอะบางทีบางทีข่มตาให้หลับนะคะนั่งสมาธินะคะการนั่งสมาธิเนี่ยคุณรู้เปล่าว่าแค่ห้านาทีของแม่ครูสิตานี่นะจักรวาลทำงานให้เราหกปีคุณลองคิดดูแล้วกันว่าหกปีมันกี่ชั่วโมงคือนับไม่ได้อะก็คือว่าเมื่อไหร่ที่คุณเบิกบานอะแล้วการนั่งสมาธินี่มันมีกฎของการปล่อยวางใช่ไหมคะมันโคตรสุดยอดเลย คุณนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วคุณก็ หายใจออกนับหนึ่งถึงเก้ามันสิบเจ็ดกฎของสิบเจ็ดวิถ้าคุณคิดคิดสิ่งไหนคุณได้สิ่งนั้นใช่ไหมคะโอ้โหคุณคิดดูว่าห้านาทีจักรวาลจะทำงานให้เราขนาดไหน ในเมื่อเราฝึกมาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะครูพิติ๊กน่ะโคตรของโคตรของโคตรของโคตรโชคดีเลยที่ได้เจอคุณครูสิตานะคะเป็นอะไรที่ครูพิติ๊กแบบตอนนี้ก็ไปแกะรอยผู้สำเร็จก็คือภายใต้สายงานของครูพิติ๊กนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ครูปาครูแม่หนิงค่ะแล้วก็ต้องขอบผู้คุณคุณครูปุ๊กกี้ที่เป็นคนแนะนำให้ครูพิติ๊กเข้ามาในสายนี้ค่ะคือให้รู้จักคุณครูสิตาอันนี้พูดจริงๆนะคะก็คือครูพิติ๊กซาบซึ้งใจแล้วก็คิดว่าเราอะต้องไม่ลืมคุณคนที่เขาทำให้เรา เป็นคนที่บวกขาดค่ะ ตรงเนี้ยแล้วก็ ถ้าเราปฏิบัติกับคนที่มีพระคุณกับเราแบบไหนทุกคนที่เขารู้จักเราเขาก็ปฏิบัติกับเราแบบนั้นถ้าเราให้เขาด้วยใจค่ะฉะนั้นการให้เนี่ยคุณอ่าคุณไม่จำเป็นบางทีบางคนเนี่ยเขาชอบทำบุญค่ะแต่ครูพิติ๊กตอนนี้ก็ชอบให้แล้วก็ชอบทำบุญ ทุกอย่างคือมาในครึ่งชีวิตแล้วคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่ให้ต่อไป วันนี้ไม่รู้มานานหรือยังครูพิติ๊กคิดว่าพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้คงจะมาไลฟ์กันหลายคนนะคะแต่วันนี้ครูพิติ๊กอ่ะก็คือว่าตื่นรู้เรื่องอะไร ครูพิติ๊กรู้เลยว่าอุปกรณ์กำกับจิตหนึ่ง ขอบอกอีกทีนะคะคุณต้องไปซื้อช้อนทองค่ะแก้วทองคำค่ะจานทองค่ะเอาสีทองก็พอในเมื่อเราเพิ่งเริ่มกันอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ มีอุปกรณ์กำกับจิตมีสัญลักษณ์กำกับจิตนะคะคือคุณต้องการซื้อบ้านในราคาห้าล้านคุณ ปริ้นแบงค์ไว้เลยค่ะว่านี่สำหรับ สำหรับซื้อบ้านนะคุณปริ้นมาอีกค่ะอันนี้ค่ะสำหรับซื้อรถค่ะคุณทำไปเลยค่ะเมื่อไหร่ที่คุณทำจนถึงจนถึงขั้นคุณรู้สึกไปก่อนแล้วคุณขอบคุณนะคะคุณมีความสุขอะค่ะคุณฉลองนะคะเมื่อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดคุณฝันอะจะเข้ามาหาคุณโดยปาฏิหาริย์ค่ะเพราะว่าเราเรียนกับคนที่มีปาฏิหาริย์แล้วก็มีพรสวรรค์ปั้นเองได้ก็คือคุณครูสิตาของเราค่ะวันนี้ครูพิติ๊กแบ่งปันเท่านี้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามา เป็นแรงใจและก็กำลังใจนะคะเราต้องมีไอเดียค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ